เอาง่ายๆเลยใช่ครับ เอาก็ปิดไปเลย มอนิเตอร์เสียงฟังไปด้วย เนี่ย ต้องใส่สาย 3.5 มิลที่กูบอก ว่าแบรนด์อื่นเขาไม่ทำสวิกมีแบรนด์เดียวที่ทำ
แล้วไง
ไอ้เหี้ยทำมาก็คือกลับไปเหมือนแบรนด์อื่น เคยทำไม่ก็มันมีหน้าหลังอยู่แล้ว
อะไรยังไง 5:55
ใช่หน้าหลัง เป็นคาร์ดิออยธรรมดา รับเสียงบอกหน้าหลังสบายอ่ะ
เห็นนี่แหละแต่ว่ามันจะถ่ายยากนิดนึงแต่เมื่อวานนี้มันออก 5:45 เวลาวันนี้ค่อนข้าง เร็วนิดนึง ค้างคาวนี่กี่ตัวครับผม ที่จ้างไว้ 2 ตัวที่แจ้งไว้ที่แจ้งไว้
นับประมาณ 2 ล้าน
ตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ ผมไปคันไหน
ไม่ส่งไปก่อน
คันนู้นเหรอ
ปากอ่านปากออกนะ
ไป
เอ้าไปครับไปครับ
จริงพี่
ว่างั้นว่างี้เลย
ผมก็เอาไปไหนก็ไหน
ไปกับพี่หรือเปล่า ไปตอน 4:40 อ่ะ พี่อ่านไปป่ะคะ อ่ะพี่อ่านไปอ่ะห้า เอาอะไรวะ
ด้วย เสร็จละ
ระวังนะครับเดี๋ยวผมจะปาดไปด้านขวานะ พร้อม3 2มาครับ
ยังไงดีครับพี่ไบร์ท
รอ
อ๋อเอา
รอคิว นี่ไง
ป้าว่าผม snap ไปเรื่อยครับ
โอเค
พี่ถ่ายเลยผมสาย snap ผมอยากสั่ง
หยุด
จุดร้อยพี่ แข็งแรงพี่